เอาใจนิวไปเต็มๆเลยนะคะ ตอบโจทย์นิวในทุกๆอย่างกว้างมากทุกคน ทั้งภายนอกและภายในเนี่ยมีสีที่ดูทันสมัยมากๆ เชื่อว่าใครที่ได้ไปจะต้องประทับใจเหมือนกับที่นิวได้ลองแน่นอนนะคะ